สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้แม่พาเสียแกงเห็ดจ้ะ กินข้าวกับแกงเห็ดกัน แต่ว่าได้เห็ดอัน ได้เห็ดฟาร์มเห็ดเพาะจ้ะจากกัน Costco ซื้อมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วก็เลยว่าสิแกงกินเทื่อเดียวเลยจ้ะ เห็ดอันนี้ปกติเพิ่น ใส่ผัดใส่ต้มอิหยังแต่ว่าแม่มื้อนี้แม่พาสิแกงแบบ วันนี้แม่พาสิแกงแบบแกงลาวๆจ้ะ แกงใส่ น้ำปลาร้าเฮานี่แหละนี่คือเห็ดแม่พาซื้อมาค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เป็นอาทิตย์แล้ว ยามมันเสียก็เลยสิแกงใส่น้ำปลาร้ากิน ลูกสาวก็ถ้าเฮ็ดอันต้มเฮ็ดหยังเขาก็บ่อยากกินเฮ็ดผัดเขาก็บ่อยากกิน แต่แกงใส่ อ่อมใส่น้ำปลาร้านี่เพิ่นกินจ้ะ เฮ็ดสองอย่าง ฝรั่งกับไทยมันสิบ่ตีกัน ใส่พริกจักหน่อยเพราะว่า ไปใส่ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้เฮ็ดแซ่ไว้ เฮ็ดงานเลิกมาค่ำจ้ะมื้อนี้ ตำบักพริก บ่ให้แหลกดอกมันสิเผ็ดคัก เนาะหั่นหอมไว้ อุ้ยมีดคมว่าซั่น เกือบ ซอยนิ้วเจ้าของออกอะ ซอยถึงเล็บจวกว่าซั่น แต่ว่าหั่นนั่นหอมว่าสิเอาไว้ใส่ข้าวผัดมันหลายโพด ก็เลย เอาใส่แกงเห็ดแบบนี้เลย อุ้ยมีดคมคัก มีดใหม่มีดกีวีอย่างคมเลย นี่ก็ข้าวผัด คั่วเบคอนก่อนเลยค่ะ ให้เบคอนมันแห้งจักหน่อยเนาะ มันมีอัน น้ำมันนำ เอาเบคอนใส่แกงเห็ดนำ มันจังนัว แซ่บคักของมัน ก่อนเมืองฝรั่งไหมจ้ะ เขาเฮ็ดเนื้อหลายหลายอันกินแซ่บ แค่ทอดเบคอนกินกับข้าวเหนียวซื้อก็แซ่บแล้วจ้ะ มันก็คือหมูเข้มนี่ล่ะ แล้วเคยไปซื้ออันอยู่เมืองไทย เบคอนมันมีแต่น้ำมัน อันนี้เบคอนมีแต่เนื้อล้วนๆเลยจ้ะ เมืองไทยอะบ่ได้ว่าถูกเด้อมีแต่น้ำมันมีแต่หมูสามชั้น ท้องหมูน่ะแม่สามชั้น น้ำมันเป็นชั้นเป็นชั้น หัวน้ำกันไปเลย ใส่กระเทียมหลายเพราะปานสิมักอีกแล้วนะ
Hello, beautiful boy.
Hey, Daddy.
How you doing?
I'm not too bad.
Not too bad. I think I better go and hang some clothes out, better I?
Oh, that's very good idea.
Is it?
<laughs>
<laughs> Oh,
I
really?
I think I tell you, but I forgot.
Yeah, you're very,
ซักผ้าไว้ลืมบอกพ่อบ้านตากจนว่ามืด
you're very naughty, darling.
เพิ่นเลิกงานมาก่อนเจ้าของมาค่ำ ไม่ไม่คนกินน้ำใส่แต่ น้อยน้อย ไอ้กุ้งก็ไปหล่อฝรั่งจักหน่อย <laughs> ก็คือว่าบ่มีเนื้อหยังเลย พริกป่นกับกุ้งจ้ะ ใส่สักสองหน่วย ใส่ข้าวแซ่บจ้ะซิกเนเจอร์ ปลาร้าสักนิดนึง เพราะว่ากินปลาร้าลูกสาวสิบ่กิน <laughs> แกงถั่วๆเลยจ้ะใส่น้ำบ่หลายเพราะว่า ใครอยากกินน้ำ เพราะบ้านข่อยเขาฟัง ผัดกันใส่พริก ใส่บักพริกเอ่อสั่งพิซซ่าก็ยังใส่บักพริก พริกป่นไหมใส่หน่อยๆใส่หลายบ่ได้มันกินบ่ได้ นี่ละค่ะ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดเบคอนจ้ะ ใส่กุ้งใส่ปลาไหล ปิดเตาเลยแหเลย
Yes, hello.
I think dinner ready.
Oh,
ใส่เบคอนไปแล้วเอาอีตูไทย หรือว่าใบกะเพราใส่ลงไป เอา
It's a bit quiet for your video, darling.
เนี่ย เพราะว่า เบคอนมันสิล่อ ล่อตัวเห็ดได้อยู่ว่าใส่ใบกะเพรา พ่อเอาและจ้ะ มันก็แซ่บในแบบของมันแหละ วาด พริกหลายว่าสั่น พริกแดงครึ่งๆ
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาได้กินข้าวเด้อ อันนี้เป็น ปลาที่แม่ผ้าหนึ่งค่ะ ปลาใหญ่ เป็นว่าปลาแซลมอนแต่แม่ผ้าว่ามันคือจังปลาทูน่า I think the fish is look like a tuna, right?
Mm.
Not look like salmon. อืม ครับ
Mm. Rice is very good, darling.
นะ
Mm-hmm.
อันนี้เป็นปลาหมู คนเวียดนาม เพิ่นเฮ็ดอัน slow cooker อันนั้นของฝรั่ง
<laughs>
วัดกุ้งของฝรั่ง เวียดนามเพิ่นเฮ็ดในอัน หม้อ slow cooker ไหม เพิ่นอัน cook ไว้หมดคืน
Oh,
ครับ This one very good, right?
good rice.
แกงเห็ดนะป่ะ ครับ อร่อยมาก ฮอต
Hot.
ฮอต
Hot with temperature or spice? <laughs>
Come together both.
Oh. <laughs>
Put a lot of chili, just little part, I forgot.
See it. Mm.
Mm. เผ็ด ปลาหนึ่งจ้ะ Mm. You want to try Vietnamese style food?
No, I'm good, thank you.
Mm. We put in slow cooker overnight.
Ah, yeah.
Even bone soft.
Okay.
Mm. Natural calcium.
Okay.
อืมปลามันแห้งติดคอดีได้แกงเห็ด
Bloody Max, bugger off, Dad.
ปลามันเห็ดมันแห้งมันแซ่บแต่มันแห้งปลามันผ้าหนึ่งเนื้อมันนุ่มบริให้น้ำจิ้มมาซอสพริกราดเอาแซ่บทุกอย่าง
There's a lot of chili in that bowl of yours.
อืม
Looks like a lot of chili in there.
Yeah. I forgot I cooked that a little bit.
<laughs>
I put a handful of chili. กินแล้วคิดเอาว่าเป็นเห็ดละโงก You okay?
Mm, good.
อืม Taste work.
Mm.
ข้าวผัดเฮ็ดง่ายแต่แซ่บถึกปากพ่อปาก
Nice spicy mama.
Good for me because fish is not chili at all.
Ah. <laughs>
<laughs> When I steam fish, I don't put any chili because I think I will take to work for Joy eat with me. I put chili flake in for you.
I know. It's good.
Yeah, a little bit.
Can't beat fresh chilies.
Normally fried rice, they don't put chili.
Yeah, I know you don't usually do. It's good.
แกงเห็ดหน่อยเผ็ดได้ยัง <laughs> I said when when we drove and passed a big intersection, someone took the cat to walk on, on the road, and she said, "Yeah, I saw sometime too." <laughs> That looked funny. And I asked her, "You have to get the lead on the cat?" She said, "Yes." Can't leave them walking so and can't call them back. <laughs> พอถึงลูกค้าไม่เห็นเล็บมือนั่นแมวเก่าขาดบักย้ายบวยว่าแม่นมีดฟันแมวควรมาสั่นโอ้ย
Well, I didn't eat any of your nail yet.
อืม
I didn't eat any of your fingernail yet.
<laughs> เดี๋ยวป้าหั่นอันสับกระเทียม สับเล็บไปฟองออกก่อนนะ เกือบแล้วอ่ะมีดคมแห้ง กระตือเนื้อจักหน่อยนี่อ้อยยากอีก มือนั่น มีดตกคุบเอา บาด ทานมือเนี่ย ทานคอนี่ปุ่ม เลือดว่าแม่น <laughs> ว่าแม่นทอหัว หยดแตบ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  เฮ้ย มือนี่เสียวว่าแต่ <laughs> ตับเอาเล็บเจ้าของ ดีร่วมนี่อัน เล็บปลอมอยู่เทิงมาสั่นละ เล็บเจ้าของไป
I don't eat fruit. Still got fruit at work, don't we?
เนี่ย
Yeah. I had a banana today, but I didn't eat. I've still got my apple and pear there and there.
Mandarin very sweet.
Well, I've still got a mandarin at work, a pear and an apple.
อืม อือฮึ แกงเห็ด ใส่เบคอน เอาเบคอนไปล่อใบกะเพรา
What are you going?
ฮะ
I've got my lunch.
Oh yeah.
It's still left over here.
Oh really?
Yeah.
Leave fucking put in container.
Just one container, or you want to have two lunches?
No no I just have my
You can take the lunch tomorrow, that's all.
no more rice. I just still have fish.
Okay.
ลูกบ้านพ่อบ้านบ้านนี้บ่มักกินปลา ขนาดว่าปลาอัน ก็ตุ๋นใส่หม้อตุ๋นจนกระดูกอ่อนเนาะ กระดูกกรอบคือปลากระป๋อง ลองแม่นแซ่บบ่ <laughs> บ่กิน
กินอะไร
เออ
Oh.
สวัสดีค่ะ
Oh.
ลูกสาวกับหมู่มา
Oh, cartoon here too, is she?
<laughs>
Boys!
ไปไหนมา
The two must be here as well, is she?
กิน ข้าวโอ้
Oh.